<laughs> ได้ยินเสียงกัดอ้อยเนี่ยกรอบกรอบ น่าจะอร่อย น้องจ่อย อร่อยไหม นะ ไม่มีแม่กับมีแม่แตกต่างกันเยอะนะครับ ไม่มีแม่กับไม่ค่อยดื้อ นะครับ ไม่มีแม่อ๋อ แต่ก่อนอยู่กับแม่มีแม่อ๋อ มีแม่อยู่ ก็จะ ดื้อจะซุกจะซนหน่อย พอไม่มีแม่ก็นะครับอะไรบุญเรือ บุญเรืออยากคุยด้วย <laughs> วันนี้บุญเหลือนะครับโอ้ อะไร อยู่เป็นเพื่อนน้องเลยหนูอะ ฮะ เหลือ อย่าชวนกันไปเที่ยวนะ ฮะ อย่าชวนกันไปเที่ยวนะเหลือ เข้าใจไหม ฮะ ไม่มีอะไรหรอกเอ๊ะ เอ๊ะ เอาเหลือ จอยก็สบายดีนะครับแม่ๆครับนี่น้องจ่อยนะครับ อิ่มมากเลยรู้ครับ แปลกแตกต่างกันมากครับตอนที่อยู่กับแม่นี่ท้องไม่กลางขนาดนี้ครับท้องไม่อิ่มขนาดนี้ครับกินไม่ได้เยอะแบบนี้นะครับ นะครับดูท้องนะครับ ดูเป็นผู้ใหญ่มากนะครับ น้องจ่อยดูเป็นผู้ใหญ่มากนะครับไม่เหมือนอยู่กับแม่ดูเหมือนเด็กนะครับ จะซุกจะซนนะครับจะดื้อหน่อยนะครับอยู่กับแม่ นี่นะครับณตอนนี้ดูแบบ รูปหล่อนะครับดูแบบ แหนะครับ อะไรไหม กินเยอะๆจะได้อ้วนจะได้เป็นหนุ่ม ทานเยอะๆเด้อ นะครับ ลูกช้างตัวผู้นะครับจะใจกว่าลูกช้างจะใจกว่า เพศเมียนะครับจิตใจเขาจะเข้มแข็งกว่าครับจิตใจเขาจะแข็งแกร่งกว่าเพศเมียนะครับช้างตัวผู้นะครับก็เหมือนกับคนเรานะครับ ก็เหมือนกับคนเรานะครับ คนเราครับลูกผู้ชายครับ แตกต่างกันกับลูกผู้หญิงนะครับลูกผู้หญิงก็จะจิตใจจะอ่อนไหวกับผู้ชายครับผู้ชายก็จะแข็งแกร่งกว่านะครับถ้าเฉลี่ยตาม เปอร์เซ็นต์นะครับตามเพศนะครับ ก็เหมือนกันกับช้างนะครับ ช้างก็เหมือนกันครับ ผู้ชายครับ เพศผู้นะครับจะใจกว่านะครับใจ นี้จะแข็งแกร่งกว่าครับจะเข้มแข็งกว่าเพศเมียนะครับ ผู้ชายนะครับ เพศผู้นะครับจะแข็งแกร่งกว่าเพศเมียครับ นะครับ ก็สบายใจได้นะครับแม่ๆทุกๆท่านนะครับที่เป็นห่วงนะครับ น้องจ่อยเก่งมากนะครับน้องจ่อยนะครับไม่ร้องหาแม่นะครับ นี่นะครับ นะไม่ห้าวไม่เกเรด้วยนะครับ ไม่เกเรนะครับ <laughs> นะครับรูปหล่อขึ้นนะครับรูปหล่อขึ้นนะครับนะครับดูครับ ดูมีสง่า นะครับ นะครับ ไม่ดื้อนะครับไม่ดื้อไม่ดื้อนะครับ ยังไง อ้าวเดี๋ยวควานเขียวจับได้ครับนี่นะครับไม่เหมือนแต่ก่อนนะครับ แน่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  <laughs> แต่ก่อนนี้ถ่ายอย่างนี้ไม่ได้นะครับ นี่ ตอนนี้ก็เป็นผู้ใหญ่ขึ้นนะครับ น้องจ่อย จับหน่อยนะจับนิดจับหน่อยไม่ได้เลยครับ <laughs> จับนิดจับหน่อยไม่ได้เลยครับ น้องจ่อยครับนี่ <laughs> จับนิดจับหน่อยไม่ได้นะ เอา เก่งมากเก่งมากครับเก่งมากอย่างนี้แหละเก่งมากเก่งมาก นี่ อะ <laughs> เป็นหนุ่มแล้วนะครับน้องจ่อยเป็นหนุ่มแล้วนะครับ จิตใจก็แข็งแกร่งมากครับจิตใจครับแข็งแรงนะครับแข็งแกร่ง อดทน ไม่เหมือนเพศเมียนะครับไม่เหมือนเพศพังนะครับ โอ้ยควานเขียวเลี้ยงโมเมครับ แม่แม่เอ้ย เธอจะใจมากครับเธอจะไม่กินอาหารนะครับตอนที่ควานเขียวแยกออก ครั้งแรกครับปี54นะครับอาการเธอไม่กินให้อย่างนี้นะครับอาการเธอนะครับเธอจะ เป็นช้างที่ ขี้วิตกนะครับขี้กังวลนะครับเธอจะไม่มีอารมณ์กิน เธอจะไม่มีอารมณ์ทานแบบนี้นะครับสถานการณ์นะครับ จะแตกต่างกันมากนะครับน้องจ่อยกับโมเมนะครับ แตกต่างกันมากเลยนะครับ นี่คือความแตกต่างนะครับเพศผู้กับเพศเมียนะครับ แต่ดูน้องจ่อยนะครับ สบายดีนะครับสบายใจได้ครับแม่ๆทุกๆท่านครับที่เป็นห่วงนะครับ นี่นะครับสบายใจได้นะครับ เห็นแล้วก็ดีใจไปด้วยนะครับอบอุ่นไปด้วยนะครับน้องก็ นะครับ ไม่ร้องนะครับไม่ร้องน้องไม่ร้องนะครับน้องเก่งมากครับน้องเก่งมากนะครับ อยู่อะไรอีกนี่ <laughs> อะไรอีก เดี๋ยวบุญเหลือเนี่ยเดี๋ยวบุญเหลือจัดการนะเนี่ยอย่าดื้ออย่าดื้อเนาะเนาะเหลือเนาะ เนี่ยผมก็ไม่ดื้อนะครับ บุญเหลือผมก็ไม่ดื้อนะครับนี่ แล้วบุญเหลือเนาะ บุญเหลือ บุญเหลืออยู่ นะครับมีบุญเหลืออยู่ด้วยอบอุ่นอบอุ่น นี่ ทีนี้นะครับแม่ๆทุกท่านก็จะไม่ได้เห็นนะครับขาหลังแล้วนะครับ นักเลงขาหลังก็จะไม่ค่อยได้เห็นแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับก็จะไม่ค่อยได้เห็นนักเลงขาหลังนะครับ เพราะว่าน้องก็จะเป็นผู้ใหญ่ขึ้นนะครับ น้องก็จะเติบโตเป็นผู้ใหญ่นะครับ จะดู หลายๆสิ่งหลายๆอย่างก็จะนะครับ น้องจะเป็นผู้ใหญ่ขึ้นแล้วนะครับนี่อะไรอีก ฮะ <laughs> นี่ครับมีสุดหล่ออยู่ด้วยมีบุญเหลืออยู่ข้างๆนะครับ บุญเหลือ มาคุยกับผมน้อยเหรอบุญเหลือ มาคุยกับผมน้อย แน่ แน่ ฮะ <laughs> อะไรเหลือ ฮะ อะไรครับ เหลือ ฮะ คุยกับผมหน่อย นะครับ ขอบคุณนะครับ น้องจอยอายุ2 ปี 9 เดือนแล้วนะครับน้องจอยนะครับ2 ปี 9 เดือนแล้วนะครับ2 ปี 9 เดือนนะครับ ปีใหม่ก็จะครบ3 ปีนะครับปีใหม่นะครับมกรา วันที่5นะครับเป็นวันเกิดของน้องนะครับก็จะครบ3 ปีนะครับ แต่ตอนนี้น้อง2 ปี 9 เดือนนะครับ บุญเหลือนี้นะครับ3 ปี กับ 3 เดือนนะครับ3 ปีกับ 3 เดือนกับ4 เดือนนะครับบุญเหลือนะครับ นี่ นะครับ เป็นไงเป็นไงครับเหลือครับสวัสดีครับก่อนครับก่อนสวัสดีครับเหลือครับก่อน เหลือ ไหนไหน ครับที่ไหนหันหลังให้ อาจารย์ไหนสอนหนูนี่อะ ครูไหนสอนหนูสวัสดีครับหันหลังให้เหลือ อะ เหลือครับก่อนหันหน้ามาหันหน้ามาสวัสดีครับก่อน ลืมกันแล้วบ่แน่แน่ลืมครูลืมครูบาอาจารย์แล้วนี่ ฮะ เหลือ <laughs> หันหน้ามาสวัสดีครับหันหลังให้อาจารย์ในสอนหนูนี่ครูในสอนหนู แน่แน่แน่ ฮะ <laughs> สวัสดีครับหน่อย สวัสดีครับหน่อย นะครับ <laughs> จอยไม่ร้องนะครับสวัสดีนะครับพี่ด็อกเตอร์นะครับสวัสดีพี่ด็อกเตอร์ชยานันท์นะครับสวัสดีนะครับ น้องจอยไม่ร้องครับพี่ด็อกเตอร์ครับ <laughs> ไม่ร้องครับไม่ร้องครับน้องจอยไม่ร้องครับพี่ด็อกเตอร์ ขอบคุณครับพี่ด็อกเตอร์ชยานันท์เข้ามาให้กำลังใจด้วยนะครับนี่ครับ ให้กำลังใจน้องจอยด้วยครับสวัสดีนะครับ เฮ้ยอะไรอีกอะไรอีก อะไรอีกครับ นี่นะ เน่เน่ เน่ อย่าชวนกันไปเที่ยวนะคืนนี้หนูสองเชือกเนี่ยบุญเรือด้วย ฮะ อย่าชวนกันไปเที่ยวนะ ฮะ
มัดยัง
<laughs>
งอเปิดที่เรา
เอออย่าชวนกันไปเที่ยวเด้อ
แล้ว
เออ อืม เออ นะครับ
โอ้ยบันได
ดูท้องนะครับอิ่มนะครับ
ได้กินครับ
อิ่มแล้วไม่ร้องด้วย ไม่ร้องกินดีอยู่ดีนะครับแม่ๆครับ น้องกินดีอยู่ดีมากมากเลยนะครับ
อาการสั่นก็แยกแม่ก็ที่
นี่นะครับ
แยกแม่งาน น่าจะแยกหนูตั้งนานแล้วนะพ่อ
ครับแม่ไม่อยู่แล้วน้องไม่ซ่านะครับน้องจอยไม่ซ่านะครับ <laughs>
พ่อน่าจะแยกหนูตั้งนานแล้วเนี่ยหนูกินดีจังไหมอะพ่อ หนูไม่มีแม่มาแย่งผมเนี่ย หนูได้กินเต็มที่เลยอ่ะ
นะครับ
โอ้โหไม่มีการที่ว่าอยากคิดถึงแม่อะไรเลย
ยังไงครับ ฮะ
อะไร ล่ะคิดถึงคิดฮอดแม่อยู่บ่
ฮะเป็นไงครับ ฮะ ฮะเหลือ ดูแลน้องเด้อเหลือเด้อ ไม่ใช่ว่าชวนกันไปเที่ยวนะเหลือฮะ ไหนนะเอานี่เขา อันนี้ก่อนทีไหนไหนอาจารย์ในสอนหนูหันหลังให้เนี่ยฮะ ครูในสอนหนูนี่ นี่ลืมครูบาอาจารย์แล้วนี่ใครสอนหนูแรกๆฮะ <laughs> นี่ เสียไหม เน่เน่เน่ เน่ ให้เหลือ ฮะ <laughs> เออ บุญเหลืออายุนะครับบุญเหลืออายุ3 ปีกับ3 เดือน4 เดือนแล้วนะครับน้องเกิดสิงหาครับบุญเหลือ อะไรโชว์อีกโชว์อีกโชว์ความดื้อแล้ว
ห้า
เอา
ล่าง จอย
ลืมแล้วเนี่ยลืมแล้ว
เดี๋ยวจ่อย
ลืมแล้วหนูเนี่ยลืมแล้ว <laughs> ลืมอาจารย์ลืมครูบาอาจารย์แล้วนี่ฮะ เหลือ แน่ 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 เหลือใครนี่รู้ไหมนี่ใครเนี่ย ฮะ เหลือ แน่ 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 แน่ดูขาหลังเป็นด้วยขาหลังแน่ แน่ โอ้
เรียนคุณแม่ทำยังไง
นะครับ บุญเหลือนี่ไม่เบานะบุญเหลือนี่ จะเข้าโรงเรียนทั้งสองเชือกครับบุญเหลือเข้าโรงเรียนแล้วแต่ก็ยังไม่
น้องจะเรียนรู้เร็วใช่ไหม
นะครับไม่ละเอียดพอนะครับเพราะว่านะครับ
ถ้าเกิดว่าน้องเรียนรู้เร็วก็อาจจะไม่นานนะคะ
ก็เลย แล้วก็มาให้กำลังใจน้องด้วยครับเหลือไม่เอาเหลือไม่เอาไม่เอา เหลือครับไม่เอาไม่เอาเหลือครับไม่เอาไม่เอาอย่าแม่คิด
พ่อท่านตอนพ่อบอก
อย่าแม่คิดเข้าใจไหมครับ
จอยจะเป็นคนพ่อเอง
ฮะ เหลือครับไม่เอาครับไม่เอา
นะ
อย่าออกการให้เห็นไม่เอาไม่เอาหนูเป็นลูกผู้ชายด้วยหนูอย่าก้าวร้าว
ได้ข่าวว่ากัดหางเหลือเหรอลูก
ต้องนะครับ
ใช่ค่ะต้องกัดหางค่ะเพราะว่านี่ถิ่นใครต้องรู้ค่ะคุณแม่ขานี่ถิ่นจอยค่ะที่ผูกและที่ผูกของจอยนะคะจะมา
นี่นะครับ <laughs> น้องจอยน้องจอย
ย่ำกรายที่จอยไม่ได้นะคะ จอยร้องไหมคะไม่ค่ะน้องเก่งค่ะไม่ร้องเลย
นี่น้องจอยนะครับ
จอยเก่งดีใจให้น้องขอบคุณค่ะดูควรร้องมาดูไม่นาน
รอดูว่าถ้าเขาเอาบุญเหลือไปจะมีความรู้สึกยังไงนะรออีกทีนะ
น่าจะสะใจ
อะไรจอย ฮะ
ถ้าบุญเหลือไม่รอแสดงว่าไม่โอ
ไม่ร้องนะครับไม่ร้องไม่ร้องสักเอกเลยครับ
จอยทั้งวันเลยสงสัยเริ่มหิวนม
ดูบุญเหลืออ้อนอีกแล้ว อะไรอีก อะไรนะมันนอนอะไรนี่นอนอ้อนอะไรนี่ฮะ
อยู่กัน
นอนอ้อนอะไรเหลือ ฮะ นอนอ้อนอะไรนี่ มานอนอ้อนอะไรโตเป็นหนุ่มแล้วมานอนอ้อนอะไรนี่ อยากเล่นด้วยบ่ เหลือ อยากเล่นด้วยนะ ฮะ เน่ เน่ <laughs> เอ๊โตเป็นหนุ่มแล้วอยากเล่นด้วย เน่ เน่เน่ <laughs> ดูบุญเหลือทำสิ
เป็นแม่ลูกจ่อยมีอาการที่เหลือนะคะแม่คะดีใจด้วย
เน่ เน่
น้องจ่อยไม่ร้อง
ดูน้องจอยก็อยากเล่นด้วย น้องจอยเห็นควานเขียวเล่นกับบุญเหลืออยากเล่นด้วยครับเฮ้ยจัววุฒจะบึดวุฒจะบึด
แสดง
วุฒจะบึด
แม่ได้นี่
เห็นควานเขียวเล่นน้องเห็นกับพี่บุญเหลือแล้วน้องจอยอยากเล่นด้วยครับ นี่มาเล่นกับผมหน่อยมาเล่นกับผมหน่อย
ค่ะ
เน่เน่
ไม่เท่าไหร่ค่ะอยู่กับพี่เมย์พอ
เน่ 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 จอยว่ามาเล่นกับผมหน่อยครับ ผมยอม
โน่
เน่ไม่มีใครยอมใครครับตอนนี้
จ่อยอยู่กับ
ไม่มีใครยอมใครนะครับตอนนี้
อยู่กับพี่เบิร์ดไม่นานค่ะ
เน่ เว้ย
ฉลาด
ไม่มีใครยอมใครนะครับตอนนี้
แตกประหลาดนะ ที่หายลูกไม่พอใจ
โอ้ บุญเหลือก็อยากเล่นด้วย
เฮ้ยยิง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 
โอ้ยไม่มีใครยอมใครเลย
มันเป็นบ้านของเขาอะค่ะ
เนี่ย เนี่ย
มันเป็นบ้านของเขาแล้วแบบว่า
มาเล่นกับผมหน่อยมาเล่นกับผมหน่อย
เขาค่อนข้างที่จะไม่พอใจ
เออ
เฮ้ยเนี่ย
เน่เน่
เฮ้ยเนี่ย
เน่
เดี๋ยวจะให้เต้นทานอีกนะ
โอ้ใจเต้นท่านี้โอ้บีบอยบีบอยบีบอยโอ้โห
เฮ้ย เออ เออเออบนเรือเออเออบนเรือเฮ้ยบึดจะบึด
บีบอย
เออควงงวงแล้วบนเรือเฮ้ยเฮ้ยมันจะหมดอันนั้นจึกจึกนั่นจะนึกอันนึกอันนึกเออบนเรืออ้าวไม่มีใครยอมใครครับเออ
อันนี้ก็เต้นอันนู้นจะเอาบอลกันเอา
เออเออดูครับ
ว่าแม่นมาพากันเต้นเบิดขึ้นเลยบ่เอาดิ
เออไม่มีใครยอมใครเลยครับเออ
โอ้
เชื่อไหม
ทางนู้นก็หัวจะหลุดแล้ว
เออ เออ
ทางนี้เหนื่อยทางนี้ยอมแพ้แล้วค่ะทางนี้เหนื่อย เริ่มเรียนบ้างหรือยังยังค่ะ
ไม่มีใครยอมใครครับตอนนี้
ไม่ อะไรเลยค่ะ
เราดูครับประมาณ 2-3 วัน
ไม่มีใครยอมใครเลยครับ
เขาแบบ
เอ้ย
ให้เขาแบบสุข
ดูมัน
เขาหล่อหัวเก่งจอย
ใจที่อยู่คนเดียวก่อน
อาจอยวันนี้เก่งจอยรู้ว่าพี่
โอ้
ใจบอกที่ อยู่วัยรุ่น
ดูน้องจอย
เอาเลยลูก
โอ้
ยังซ่าเหมือนเดิมมาจอยใช่ค่ะยังซ่าเหมือนเดิมครับไม่ซ่าก็ไม่ใช่จอยสิจ้า
เหลือ เหลือ ฮะ เป็นไงเรือ
รู้ค่ะ
โอ้หนูนี่
ฟาดมาเมื่อกี้
ฮะ เน่เน่
อันนี้เหลือใบนะคะต้นร่วง
อาบุจจบุตอาบุจจบุตดูท่าแต่ละเชือกครับเดี๋ยวควานเขียวจะให้เห็น
ได้
นะครับทั้งสองเชือกเลยครับอ้าวไม่มีใครยอมใครครับเอ้าดูน้องจอยเอ้า
ครับท่าเต้นครับ
เฮ้ยบุตจบุตบุตจบุตเออ
บอก จะเอาท่านี้นะ
นี่ยำกีซอนยำกีซอนลูก
เออ เออ
ยำกีซอนลูกเอ้ยยำกีซอนลูก
อยากมีสอง
เฮ้ย
เออ เออ
ยำกีซอนลูกยำกีซอนลูก
เออแต่ละเชือกสิ
พ่อแม่ได้ลูกพ่อแม่ได้
ยำกีซอนลูก
เด็ด
มีเพื่อนมาเรียนกับเชฟ
ยำกีซอนยำกีซอน
เออโอ้หุ่นเออ
วันมีหนึ่งเรื่องค่ะโอ้ย
เออ
บีบอยครับบีบอยหัวซักหัวขวมครับ
ยำกีซอนลูก ไม่เอาไม่เอาไม่เอาท่าแทงไส้เดือนไม่เอาไม่เอาลูก
มีเพื่อนมาเรียนได้หนึ่งเรื่องค่ะโอ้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 
ฮะเอายำกีซอนพอไม่ต้อง แทงไส้เดือน เฮ้ย
เออเออเอออันนี้ก็ไม่ยอม
เครียดเครียด
เออ
สวัสดีนะคะทุกคนค่ะฝากกดไลค์เป็นกำลังใจ
เออ
เป็นกำลังใจให้แม่นางหน่อยจ้า
แต่ละเชือกครับ เด็ดเด็ดทั้งนั้นเลย
ซึ่งอย่างนี้คืนนี้โอ้โหไม่นอนแน่ค่ะไม่นอนจริงๆค่ะคุณแม่นะ
นะครับ ชวนกันไปเที่ยวไหนนี่
คืนนี้แม่นางว่าน่าจะพากันเต้นทั้งคืนคงไม่ได้นอนกันละค่ะ
ฮะ อืม
เต้นโลดเราเป็นยังจะแต่ห้องก็พอ
เธอจะห้องนะอย่างพากันห้องเนาะเพราะว่ามาถึงนี่ก็คือที่เหลือพาร้องอย่างเดียวแต่น้องไม่ร้องค่ะน้องเก่งมากเหลือนี่ร้องแหกปากกักๆเลย ส่วนลูกชายเราไม่มีร้องค่ะ
เออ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 ท่าอะไรอย่างเงี้ยนะเชื่อไหม
แม่
เชื่อไหม
ได้น้ำตาไหล
ท่าอะไรเนี่ยท่าย่ำไส้เดือนมาเนี่ย
ไม่อยากจะพูดถึงเลยเวลาขึ้นคอเนี่ย
เออ เอ๊ะเนี่ยอันนี้ก็ไม่ยอมอีกเออ
ใช่ไหมคะ
เออ โอ้ยเลียนแบบกันมากเลยเนี่ย
อาการของคุณแม่ได้ที่ช่องแม่จันทิพย์แม่จ่อยนะคะแม่นางก็อัปเดตอาการของคุณแม่ที่ช่องแม่จันทิพย์แม่จ่อย
ฮะ เนี่ย เอ นะครับสนุกมากๆเลย ฮะ เนี่ย
พี่เรา
อะไรเหลือ
ฉีดขาให้ค่ะ กดไลค์ให้แล้วด้วยจอย
สถานการณ์อย่างนี้น้องช้างเขาล่าเริงนะครับแม่เขาล่าเริงนะครับเขาไม่คิดมากนะครับเขาล่าเริงนะครับ อาการแบบนี้นะครับ เห็นแล้วก็ดีใจด้วยนะครับอาการแบบนี้นะครับ เขาไม่ซึมนะครับเขาล่าเริงนะครับ
เหมือนน้องแล้ว
ก็จะทำให้ลูกช้างนะครับ
แล้วของ
จะไม่เหงานะครับ
แรงจะติดจะไข้ค้ำคูณให้เบอร์ไม่นาน
จะให้ นะครับ นะครับจะไม่เหงานะครับ
จ่อยคุณค่ะ คุณแม่นก คือ เพื่อบ้าน ก็รู้ค่ะจ่อย <laughs> โอเค
อะไรเหลืออะไรเหลือ
แต่บอกว่า
นั่นเหลือ
ทำก็ไม่ยังทำอยู่ใช่ไหมคะ
ฮะ
เจอจ่อยแล้วใช่ไหม
ฮะ ดู เรือจะขึ้นอะไรหนูจะขึ้นไปไหน นั่นเหลือแน่
หนูตัวเล็ก
ดูความดื้อความซนเหลือดิ
ตัวโต
แน่จะขึ้นไปไหนนั่นแน่
ใช่ไหมคะ
แน่
อยู่คนเดียวเป็นเหมือนโตใช่ไหม
แน่ เขาไม่ซึมนะครับลูกช้างเขาไม่ซึมนะครับล่าเริงนะครับ นะครับ
เอามาสูเอามานั่นแหละเอามา เอามามันเขามีแต่มา
นะครับ <laughs> ตั้งใจเรียนนะสองหนุ่มนะครับ <laughs> อย่าดื้อนะครับอย่าดื้อตั้งใจเรียนนะสองหนุ่มนี่
ว่าดีคน
ท่าอะไรนี่ ท่าอะไรนี่ ฮะ แน่แน่ท่าอะไรเรือน่ะ
ใช่ค่ะลูก
แน่
ใช่ด้วย
โอ้ยแต่ละเชือกดูบนเรือไม่ยอมนะ
ความดื้อ
แล้วมาดูบนเรือนะครับตอนนี้ เอา
ใช่ค่ะ
เอา
เก่งสมกับความดื้อจริงๆค่ะ
เอา เอ้ย เอ้ย แน่ดูบนเรือครับทีนี้เอา
เก่งที่สุดเลยค่ะ
บนเรือก็ไม่ยอมนะบนเรือบุดจำบุดอบุดจำบุด
ค่ะสู้กับจ่อยแล้วค่ะวันนี้
อบุดจำบุด
จ่อย
แสบทั้งคู่เลยนะครับ
เก่งมากเลยลูก
แสบทั้งคู่เลยนะครับแสบทั้งคู่เลย
ยังไม่ค่ะคุณแม่ไม่เรียนเลยค่ะวันนี้ไม่มี
ทำไมผูกสองขา
ว่าวันหยุดแม่ไม่ใช่
ครับ ผูกสองขาเพื่อความปลอดภัยนะครับ
คุณเหลือมาเป็น็เพื่อนจ่อยเหรอ
แล้วก นะครับเวลาเขาเล่นแบบนี้ใช่ไหมครับแม่ๆ
ไม่ได้มานอนเป็น ค่ะเพราะว่ามาเรียน
นะครับเวลาเขาเล่นแบบนี้ก็จะ save ในการเล่นมากๆครับ
ครับ มาเรียนซ่อมค่ะมาเรียนซ่อมไม่ได้ให้มาไปนอนเป็นเพื่อนค่ะ
save ในการเล่น นะครับถ้าไม่ได้ผูกเขาเล่นหนักกว่านี้เล่นไปเล่นมาขาก็จะเคล็ด
พอเรียนซ่อมเสร็จปุ๊บก็จะให้กลับไปอยู่ที่เดิมค่ะ
นะครับ ขาก็จะพลิกจะแพงจะเจ็บขานะครับ
ตอนนี้ก็ เรียนเสร็จทุกอย่างก็แม่ก็จะกลับมาอยู่กับน้องเหมือนเดิมนะคะคุณจะไม่ได้มาอยู่กับแม่
อีกอย่างหนึ่ง ก็ save คือ ความปลอดภัยได้มากนะครับ save หลายๆสิ่งหลายๆอย่างได้มากนะครับผูกสองขานะครับ
หนูจะเอาอะไร
ขอบคุณนะครับ
ไม่เอาน้องไม่กินกล้วยแล้ว
เพราะว่าน้องยังไม่รู้ภาษา
ว่า เห็นเดิน เดินพง
น้องยังไม่
มาเห็นน้องสาว ก็ธรรมดาตอนพาเดินแม่ยางก็ไม่อยากให้ถ่ายอะค่ะแต่เราห้ามไม่ได้เพราะเราขอหลายช่องหลายช่องให้ความร่วมมือ
รู้เหตุรู้ผลนะครับ นะครับ นะครับ ก็เป็นอะไรที่แบบเป็นกำลังใจให้นะครับ
เราก็ไม่เห็นก็แบบไม่นางก็ไม่อยากแต่ถามว่าจะได้เห็นน้องกับแม่เดินด้วยกันอีกไหมก็ได้เห็นค่ะเพราะว่าเราจะกลับไปทำงานด้วยกันเลย
การน้ำเข้าเรียนยา อะไร อะไรอีก
นะคะ
อะไรอีก
อ๋อ
อะไรอีกเหลือ
คุณจาค่ะ โตแล้วครับ6 ขวบแล้วใช่ไหมคะ
นี่ นี่
สองแสบ คุณย่าแทนอาจารย์ด้วย
เน่
ก็รอดูค่ะว่าเขาจะได้เรียนอาจารย์คนเดียวกันหรือเปล่านะคะพ่อแม่ก็ไม่รู้
เน่ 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 เน่โชย ดูเรือทำอะไร
จ่อยเก่งมากค่ะเหมือนเดิมขอบคุณค่ะ ค่ะ
เรือทำอะไร โอ้แต่ละเชือกครับเด็ดๆทั้งนั้นเลยล่าเริงทั้งคู่นะครับสบายใจได้นะครับทุกๆท่านนะครับ โอเคนะครับก็
ที่โดดเรียน
ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกๆท่านนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับขอบคุณมากๆเลยครับ
น่าจะไม่ได้เรียนอาจารย์คนเดียว น่าจะไม่ได้เรียน เรียนคนละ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 
ขอบคุณนะครับก็1ไลค์1กำลังใจขอบคุณนะครับ
เพราะว่า เออ
ขอบคุณนะครับท่านผู้ชมที่กดไลค์ให้นะครับ
ไม่ อันนี้
234ท่านนะครับขอบคุณมากๆครับ
เหลือเขาไม่ได้
ขอบคุณท่านผู้ชมแม่ๆทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ
ส่วนน้อง ส่วนน้องอาจจะเต็มที่ค่ะแต่นี่มาเรียนพร้อม
380 ท่านนะครับ 84 ท่านนะครับขอบคุณนะครับ
อาจจะไม่ได้เรียนพร้อมกันค่ะ
นะครับ ขอบคุณนะครับก็1ไลค์1กำลังใจครับก็เห็นสถานการณ์แล้วก็ดีใจไปด้วยครับน้องไม่ซึมนะครับน้องเก่งมากๆเลยนะครับทั้งน้องจ่อยทั้งน้องบุญเหลือนะครับ
จอยเรียน จอยยังไม่พอค่ะ ขอให้เป็นอาจารย์น้องรับรองน้องหายดีแน่
เก่งทั้งสองเชือกนะครับ
เพราะว่า อยู่
ขอบคุณมากๆนะครับ
ใจกันนะคะ
สวัสดีครับ
พอแล้ว คือมาดูแค่มีเพื่อนทำ